คำขวัญ พะเยา พะเยา เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือของไทย แล้วยังเป็นแคว้นเก่าแก่ นครรัฐ และรวมอยู่ในอาณาจักรล้านนา เป็นจังหวัดที่เก่าแก่นับหลายพันปี พะเยามีเมืองใหญ่ๆอยู่ห้าแห่ง ได้แก่ อาณาจักรภูกามยาว อาณาจักรเวียงโกมคำนคร อาณาจักรสิงหราช เชียงคำ และเมืองปง และภายหลังก็ได้รวมเป็นแผ่นดินแดนกันได้ในสมัยพะเยา บริเวณที่ตั้งของตัวเมืองพะเยาในปัจจุบัน อยู่ติดกับกวานพะเยา พะเยาเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลาย เป็นจังหวัดที่มีความล้านนาแบบดั้งเดิม คงประเพณี วัฒนธรรม ภาษา สำเนียง การแสดงและโบราณสถานต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยว ศิลปะ ทั้งลาว พม่า ล้านนา เชียงใหม่ เชียงแสน สุโขทัย อยุธยา ล้านช้าง ลำปาง ลำพูน ชนเผ่าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไทยลื้อ ไทยเขิน ไทยยวน ไทยวน มอญ ลัวะ ม้ง เมี้ยน อาข่า ลาหู แม้ว จนกำเนิดเป็นวัฒนธรรมที่เฉพาะตัวของจังหวัดพะเยา คำขวัญจังหวัดพะเยา กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม อีกครั้งนะคะ กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นสารภี